안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER กัน เพราะว่าในตอนนี้ BABYMONSTER เนี่ยเขาเพิ่งลงคลิปนะครับใน TikTok แล้วก็ใน Instagram Reels กันด้วยเป็นการเต้นนะครับ ใน Challenge ของเพลงที่สาวๆ BABYMONSTER เนี่ยได้นำมาใช้ในรายการการประเมินของตัวเองด้วยเป็น To Anyone Mash Up นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เอาเพลงของรุ่นพี่ To Anyone นั้นเนี่ยมาแบบทำโชว์ใหม่ในรายการ BABYMONSTER กับการประเมินนั่นเอง ซึ่งการเต้นนี้นะครับทำเอาเป็นไวรัลไปเลย มีคนเต้นตามกันเยอะมากๆ โดยเฉพาะท่อนของชิกิต้านะครับที่มันเป็นแบบว่าเออ part โซโล่เดี่ยวโซโล่ใจ แต่ว่าการลงคลิปเต้นในครั้งนี้นะครับ เด็กๆเบมอนเนี่ยเขามาด้วยกัน ห้า คนไม่ได้มีเด็กไทย สอง คนนะครับ เพราะว่าพาริตากับชิกิต้าเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทย นั่นน่าจะหมายความว่าคลิปวิดีโอนี้กำลังถ่ายแบบว่าสดๆร้อนๆเลย ช่วงที่เด็กๆทั้ง สอง คนนะครับทั้งแคนนี่ทั้งน้องแพรเนี่ยกลับมาที่ไทยนั่นเองเบมอนที่เหลือ ห้า คนตอนที่อยู่หอก็เลยถ่ายเล่นกันสักหน่อยตอนที่อยู่ในตึกเองเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแบ่งกันแบบว่าแบ่ง สอง แบ่ง สาม ห้า คนช่วยกันเต้นนะครับ เป็น To Anyone Mash Up ซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยในทั้ง TikTok แล้วก็ Instagram Reels นั้นมีคนนำไปเต้นกันอย่างมากมายเลย เด็กๆเบมอนเองก็ไม่พลาดเช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าเต้นกันสนุกสนานสุดๆ แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่อัปเดตแบบปัจจุบันมากเลยทีเดียว แต่ละคนเนี่ยคือสูงหุ่นดีนะครับ เป๊ะปังมากๆ พร้อมสำหรับการเดบิวต์ที่สุด น่าเสียดายหน่อยหนึ่งนะครับที่ไม่มีทั้งพาริตาและก็ชิกิต้าร่วมเต้นกันด้วย ถ้าหากว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้กลับมาที่ไทย หรือว่าถ่ายกันก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะได้เห็น BABYMONSTER เขามารันวงการ TikTok รันวงการ Instagram Reels กันครบทั้งวง เจ็ด คนกันไปเลย แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ กลับมาครั้งนี้เนี่ยก็ได้อยู่ที่ประเทศไทยได้กลับมาเจอกับครอบครัว เผลอๆเนี่ยอาจจะได้ไปส่งกำลังใจให้กับรุ่นพี่ Blackpink ในคอนเสิร์ตกันด้วย น่าจะเข้าไปรับชมคอนเสิร์ตกันด้วย ไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยนะครับ ทั้งสองคนทั้งพาริตาและก็ทั้งแคนนี่ ใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูคลิปเต้นนะครับของเบมอน ห้า คนที่ตึกไปดูกันได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเป๊ะปังอลังการมาก เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของท่าคนแรกเลยที่ได้เต้นนะครับ แล้วก็มา cover เป็นท่าเต้นของตัวเองอีกทีนึง หรือว่าใครที่ดูแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่ากับคลิปใหม่ล่าสุดนะครับที่แอดมินพาริตาเนี่ยเขาลงไว้ตั้งเวลาลงไว้ก่อนที่จะมาที่ประเทศไทย อันนี้เนี่ยแฟนๆแซวกันเล่นๆนะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยว่าดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่า อยากเห็นเด็กๆเบมอนเจ็ดคนเนี่ยกลับมาเต้นเพลงนี้ด้วยกันอีกไหมนะครับไม่แน่ว่าถ้าหากชิกิต้ากับพาริตาเดินทางกลับไปถึงเกาหลีเนี่ยอาจจะมีการ รวมกันแล้วก็เต้นเพลงนี้กันครบทีม เจ็ด คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ต้องมารอดูกัน แต่ที่แน่ๆในตอนนี้เนี่ยเป็นประเด็นพูดถึงกันเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแฟนๆ รอคอนเทนต์ทั้ง TikTok ทั้ง ไอ จี Reels เนี่ยของเบมอนกันมานานเลย ใน ไอ จี ก็ปล่อยทิ้งไว้นานเหมือนกันนะครับ ครั้งนี้มาแล้วมากันทั้ง ห้า คนเลยนะครับ ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ทั้งเกาหลีขาดเพียงแค่เด็กไทยของเราที่ในตอนนี้กลับบ้านนั่นเองสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ BABYMONSTER ทั้ง เจ็ด คนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง